ค่ะแล้วเราก็จะมาร้อยพวงมาลัยกันนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นดอกมะลิที่เราซื้อมานะคะ อันเนี้ย100 บาทนะคะ แบบว่าเพื่อนก็ให้แบบ ได้ที่จริงพวกได้พวกอะไรเงี้ยเพื่อนแถมนะคะเนี่ยที่100 บาท นะ มาเราก็จะมาร้อยกันนะคะ เข็มอันนี้เราซื้อเข็มมาไว้ประจำเลยนะคะ เพราะว่า KruFai อ่ะคือ ทุกปีเลยก็คือจะร้อยพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่กับคุณยายนะคะ ต้องร้อยเองกับมือนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็น ได้ที่ เพื่อนให้มานะคะ โอเค สมัยก่อนเนาะตั้งแต่ KruFai เป็นเด็กเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ ร้อยพวงมาลัยรับจ้างอะค่ะ ตั้งแต่ประมาณป.2 คือแม่ก็เอามารับจ้างร้อยที่บ้านนะคะเอามาร้อยที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็เห็นแม่ทำใช่ไหมเราก็เป็นเด็กนะคะเราก็อยากทำด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบทำช่วยแม่มาตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็รับจ้างร้อยอยู่จนถึงประมาณม.ปลายนะคะม.ปลายก็ เป็นแบบค่าน้ำค่าไฟของที่บ้านบ้างเป็นค่าขนมมาโรงเรียนบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งสมัยแต่ว่าพอขึ้นมหาวิทยาลัยเราก็ยุ่งเนาะแล้วก็ ต้องมาพักที่หอต้องมาเรียนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาร้อยกันเลยนะ มา แต่ว่าดอกมะลิแบบ ได้เยอะมากอะ ถ้า102 พวงก็ยังได้เลย เราดูก่อนนะคะว่าจะ ได้กี่พวงแล้วพวงมันจะใหญ่ขนาดไหนนะมาดูนะ นอกจากจะรับจ้างร้อยพวงมาลัยแล้วนะคะ แต่ก่อนหน้าบ้าน KruFai ก็จะมีแบบเป็นสวนดอกมะลิเนาะ ก็ไปรับจ้างเก็บดอกมะลิด้วยนะคะทุกคน ตอนนั้น ถ้าเก็บแบบ เขาเรียกว่า เก็บแบบไม่เอาขั้วมันนะคะ ก็คือ ปิดขวนมันนะเพิ่นปิดขวนมันน่ะ ก็สิได้ขีดละ3 บาทนะคะทุกคน ขีดละ3 บาทเนี่ยค่ะ ก็สิได้ขีดหนึ่งนี่ป๊าด <laughs> ตากแดดจนวิ่นค่ะทุกคนค่ะ ถ้าร้อยนี่พวงหนึ่งถ้าเป็นมาลัยกลอนกลมๆนะคะ ก็พวงละ1 บาท คือใครร้อยได้10พวงนี่คือเก่งมาก <laughs> นะตอนนั้น เพราะว่ากว่ามันจะได้พวงนึงเนาะ เราดูตั้งใจมากเลยจ้ะนี่ทุกคนดู ได้เยอะแล้วนะเนี่ย ค่ะ แต่ยังไม่พอต้อง ร้อยอีกนะคะ ไม่ได้ร้อยนานแล้วส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็แบบปีละครั้งอะค่ะ แบบเฉพาะวันแม่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้ก็ได้เยอะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบว่ารูดลงมาไว้ที่ด้ายก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบ มันจะรูดยากนะคะ ก็ค่อยๆลากลงมานะคะ ก็เผื่อปลายไว้ เวลาที่แบบเราผูก นะคะ เรามัดเป็นพวงนะ เราก็จะร้อยแบบนี้อีกนะคะ ไว้นี่ โอเค เอ๊ะทุกคนตอนนี้ได้ยาวแล้วนะคะ แต่ว่า เราคิดว่ามันยังเล็กไปนะ ฉะนั้นเราก็จะร้อยเพิ่ม อีกสักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเราคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ รูดลงมาต่อกับส่วนที่เราทำเสร็จไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตอนที่เรารูดลงมาต่อเนี่ยก็คือจะต้องแบบ ให้เขาลงช่องเขาพอดีด้วยนะคะ จะได้สวย ทุกคนมา เดี๋ยวเราจะตัดก่อนเลยนะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ เป็น พวงมาลัยเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมามัด วิพวงใหญ่เลยนะเนี่ย นะคะ เราจะมามัดให้เป็นพวงนะคะ คนดู ที่จริงเราต้องวางใส่ตักนะ เราถนัดวางใส่ตัก แต่อันนี้ก็ได้อยู่ ชึบ ให้แน่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็หาทางให้ เชือก นะอยู่ตรงไหน ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จับดีๆนะคะ จับให้เขาเข้าใช่ และก็ได้มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เป็นพวงมาลัยนะคะ ทุกคนค่ะ และนี่ก็เป็นมาลัยนะคะ ที่ KruFai ร้อยเองนะร้อยเองหมดเลยนะคะ ก็ใช้ <laughs> ดอกไม้เท่าที่เรามีนะคะ อันนี้ก็แบบ กุบะตรงขาตรงนี้ปกติมันจะเป็นดอกรักนะคะ เราก็ใช้เป็นดอกมะลิแทนนะคะ แล้วก็มีครอบจันทร์ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นตัวมาลัยกลอนตรงนี้นะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะเอาไปไหว้คุณแม่แล้วก็คุณยายกันนะคะ